ธรรมทุกท่านนะ วันนี้นะบางเราจะพูดถึงเรื่องนะ ความทุกข์หรือบางคนก็เป็น ทำอย่างไรนะถึง เจ็บป่วยไม่สบายนะหรือมีกรรมอะไรนะ บางคนก็มีกรรมแตกต่างกรรมมากกรรมน้อยนะกรรมก็เกิดจากการกระทำนะหรือการไม่ดูแลการใช้ชีวิตแบบประมาท ก็เลยทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะ ผลก็คือการที่เรานะ ใช้ชีวิตนะโดยไม่ ไม่ไม่มีความรอบคอบนะ บางคนก็ป่วยนะนอนป่วยอยู่ก็มี นะเพราะ ตอนเป็น สบายดีเนี่ย นะก็ ไม่ได้คิดนะไม่ได้พิจารณานะใช้ชีวิตให้มันสนุก ร่าเริงบางคนก็ทำงาน ก็เกิดอุบัติเหตุก็มีนะ เพราะผลอะไรทำไมจึงมาเกิดขึ้นกับคนที่เขาทำงาน นะบางคนที่ไม่ทำงาน นะมี แตกต่างกันไปนะผลของกรรม แล้วเราจะทำอย่างไรนะเขาบอกให้สร้างบุญนะ สร้างบุญเพื่อ ที่จะนะมีอานิสงส์ผลบุญ ไม่ให้มันเกิดกรรมนะบางคนก็สร้างทาน นะบางคนถ้า จะไม่ให้มันเกิดกรรมก็มีศีลมีธรรม นะใช้ชีวิต แบบนะคนมีสตินะ พิจารณารู้จักรู้จักสร้างบุญนะ คู่กันไปนะครับ ในการใช้ชีวิตของเรานะการงานของเรา นะเมื่อ มันคู่กันนะมีอานิสงส์ผลบุญ ก็สามารถที่จะดูแลเราป้องกันเราได้นะ บางคนไม่เคยเชื่อเรื่องบุญ นะหรือบางคนก็เชื่อนะ ทำบุญ สวดมนต์นะสวดมนต์นี่มันได้บุญอย่างไร นะเราลองสวดดู มันสงบจิตใจนะ จะไม่ฟุ้งซ่าน นะคือการรวบรวมจิตนะ แต่ถ้าเรา สร้างทาน นะจะเดินภาวนา ให้เรามีสติ มีระลึกรู้อยู่ว่าสิ่งที่เราทำนะ มันจะมี ความประมาทมากน้อยขนาดไหน นะอาชีพที่เราทำหรือบางคน อาชีพที่นะจะเดินขึ้นมานะเขาเรียกว่าเติบโต นะด้วย การที่เรามีมีความขยัน แล้วก็มีความสามารถ นะแล้วก็ มีเขาเรียกว่า ขยันด้วยความรู้ด้วย แล้วก็มี บุญค้ำหนุนเราด้วยนะให้เจอกับ ประสบกับความสำเร็จนะแต่คนต้องขยันด้วยนะถึงมีบุญก็ต้องขยัน ต้องมีสติมีความคิด นะมันถึงจะประสบกับความสำเร็จ แต่ถ้าขยันอย่างเดียว ไม่มีบุญกุศลอีกนะบางคนขยันเท่าไหร่ก็ มันก็อยู่เท่าเดิมนะมันไม่ไม่เติบโตนะมันไม่สามารถที่จะ มี ในการเจริญก้าวหน้าขึ้นนะถ้าทำ อะไรก็อยู่เท่าเดิม นะพอกินพอใช้ นะแต่ถ้าเรา ขยันแล้วก็ยังอยู่เท่าเดิม ก็ต้องรู้จักสร้างบุญสร้างทาน นะเพื่อให้มันมาค้ำหนุน นะอันนี้ส่งผลบุญ นะมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นบางครั้งนะว่าเราสร้างเราสร้างบุญไป นะแล้วมันจะมาในรูปแบบไหนนะ บางคนมันเข้ามาในส่งเสริมในการงานของเรา นะยิ่งเราเติบโตขึ้นไปมากนะ มีการขยาย หน้าที่การงานขยาย สิ่งที่เรามีอยู่ เราก็ต้องสร้างคนมากขึ้นสร้างบุญเพิ่มพูนขึ้น บางคนมีบริวาร นะมีลูกน้องมากนะก็ต้องมีบุญ แล้วก็มี มีการพิจารณาหรือการปฏิบัติธรรม ระงับอารมณ์ของตัวเอง นะเมื่อมันใหญ่ขึ้น มันโตขึ้น เราก็ต้องมีบุญเพิ่มขึ้นมา ค้ำหนุนเรา มีการ สวดมนต์ประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้เราควบคุม ในสิ่งที่มันมันเพิ่มขึ้นสำหรับตัวเรา นะธุรกิจการงานก็ดี นะ มันโตขึ้น มันก็ต้องไปคู่กันนะส่งเสริมซึ่งกันและกัน บางคนโต แต่ พอไปถึงจุดหนึ่งมันเริ่มติดขัดนะว่าทำไมมัน มันมันโตมาถึงระดับหนึ่ง แต่มันไปต่อไม่ได้พอมันจะ มันจะเติบโตขึ้นมันไปไม่ได้ มันมีเรื่องมาขัดขวางมาติดมาขัด นะเพราะว่า เมื่อ เราโตขึ้นนะทางความเจริญรุ่งเรืองในการงาน มันก็ต้อง ควบคู่ไปกับนะธรรม คุณธรรมในใจด้วย และบุญบารมีสะสมขึ้นมาด้วย นะ บุญศีลบุญทาน แล้วก็คุณธรรม เพื่อจะรักษา ดูแล สิ่งที่เรามีนะ ทรัพย์สินที่เรามี หรือ อาการเจริญเติบโตขึ้นในธุรกิจการงานของเราก็ดี นะเมื่อเราทำคู่กันไปได้นะให้มันเท่าเทียมกันมันค้ำหนุนซึ่งกันและกัน ยิ่งโตมากขึ้น ถ้าคุณธรรมมันไม่เท่ากับสิ่งที่เรารักษาที่มี นะเรามีแต่ ความโลภมากขึ้นแต่คุณธรรมในใจของเราเริ่มหายไป เมื่อถึงจุดหนึ่งสิ่งที่เรามี มันเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับบางคน นะมีมากขึ้นแต่คุณธรรม มันไม่โตเท่ากับ สิ่งของที่เรามีนะ ขยายการงาน แต่ทำไมมาถึงจุดหนึ่ง ต้องสะดุดนะ ต้องสะดุด ในสิ่งที่เรามีบางครั้งเขาไม่สามารถรักษาไว้ได้ หรือมีแต่ใช้ไม่ได้นะ มีโดน โดนคนอื่นเอาไปบ้างโดนยึดไปบ้าง หรือมีเหตุ ในทางโลกบ้างนะเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่านะคุณธรรมของเรา หรือสิ่งที่เราติดขัดอยู่ บางครั้งเราก็ไปได้มาโดยไม่ถูกต้องนะ ได้มาใช้อยู่พักหนึ่ง นะพอมาถึงจุดหนึ่ง นะโดน สิ่งที่เราทำผิดมันกลับมาทวงคืน นะโดนยึดไปบ้างโดน โดน เรื่องราวนะให้ติดขัด นะเพราะว่า นะอานิสงส์ของ บุญบารมีธรรม จิตใจ หรือคุณงามความดีของเราไม่สามารถที่จะครอบครอง สิ่งที่มันสูงค่า นะได้นะ บางคนก็นั่งมาจะได้ก็ไม่ได้หรือมีแล้วจะใช้ก็ไม่ได้นะ มีใน สิ่งที่เรามองคาดไม่ถึงเนี่ยบางครั้งก็ต้องใช้บุญบารมีมาก นะ ใช้บุญใช้บารมีใช้ธรรมะใช้จิตใจที่มีธรรม จิตใจที่มีคุณธรรม นะมาเพื่อจะครอบครอง สิ่งที่มันสูงค่านะทำไมคนบางคน เขาจึงมี บางคนเกิดมา มีทรัพย์มากนะ มีทรัพย์มาก นะที่เราเห็นปัจจุบันนะบางคนเขามี แล้วเขาสามารถใช้ได้ด้วยนะเพราะเขาสร้างบุญ แต่ถ้าเกิด มีบุญแต่ไม่สร้างเพิ่ม คุณธรรม ขาดหายไปมันก็จะใช้แบบ ไม่ค่อยราบรื่นนะใช้แบบติดติดขัดขัดนะใช้เหมือนจะมีปัญหา นะเราก็ดูนะ สิ่งทำไมถึง สร้างบุญสร้างทาน นะประพฤติปฏิบัติธรรม จิตใจ กับสิ่งที่เรามันมีขึ้นนะสูงขึ้นหรือมันใหญ่ขึ้น หรือเรามี ทรัพย์สินมากมายขึ้น นะมีบริวารมาก นะถ้าใช้แต่อำนาจอย่างเดียว นะใช้แต่อำนาจใช้แต่ มันก็ไม่ได้ใจนะไม่ได้ ไม่ได้มีความ จริงใจซึ่งกันและกัน นะมีแค่ได้แค่เงินจ้าง นะคุณธรรมต้องมาด้วยนะครับผู้ที่จะ ที่จะรักษาสิ่งที่มัน มันเป็น อะไรเป็นสิ่งที่ใหญ่ขึ้นนะ คุณธรรมของเราก็ต้องเพิ่มมากขึ้นนะ นั่นคือบางคนที่ติดติดขัดขัดนะเพราะอะไร นะเพราะว่าบุญเราไม่ถึง นะมันจะเอาก็เอาไม่ได้ นะแต่มันมีเงินแต่ก็เอาไม่ได้นะหรือ ขาดบุญก็ต้องป่วย ต้องเจ็บนะ กรรมถ้าเรามีเราสร้างนะคนเราสร้างกรรมได้ เพราะเราไม่รู้นะประมาท นะ หรือไม่รู้ว่าอะไรคืออันไหนคือกรรม สร้างสมกรรมนะกรรมมีแก้ได้ด้วยสร้างบุญ นะทุกคนวันทุกวันนี้นะ เขาให้สร้างบุญเพื่อ ถอดถอนกรรม นะจากสมมติเรามีกรรมอยู่ วิบากกรรมมัน มีอยู่หนึ่งกิโล นะเราต้องสร้างบุญให้ให้มากกว่ากรรม มันจึงจะสลาย นะกรรมที่มันมีมาก นะเราต้องสร้างเกินหนึ่งกิโล นะเพื่อจะสลายเพื่อจะหนีกรรมก่อน แล้วทีนี้เราจะมาหาว่าเราสร้างกรรมเพราะอะไร สร้างกรรมเพราะ กิเลสตัณหาความโกรธโลภหลงโดยความไม่รู้ นะโดยความไม่รู้ หรือกิเลสมันพาทำความหลงพาเราไปสร้างกรรม แต่เมื่อเราเข้ามาอยู่ในข้อประพฤติปฏิบัติธรรมกรรมเพราะ เราผิดศีล ต่อไปเราก็จะแก้ เราจะไม่ผิดศีล นะสิ่งที่มันผิดมาแล้วมันเป็นกรรม มันก็คือสิ่งที่มันเรารักต่อไป เราจะแก้มันโดยเราจะไม่ผิดศีล หรือเราจะไม่โลภเกินไป นะหรือเราจะไม่ อาฆาตพยาบาทนี่คือการแก้นะแก้ที่ตัวเรา ก่อนก็ สร้างบุญเพื่อหนีกรรม อย่าให้มันมาถึงได้ นะหรือ เมื่อเรา มีกรรมก็แก้ที่ตัวเราเพราะเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เราเป็นคนทำมันขึ้นมา เราต้องเปลี่ยน การกระทำของเราเสีย นะต้องมีเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเสียใหม่ แล้วเราก็จะได้หมดกรรม จะได้เบาบางจากกรรมนะกรรมแก้ได้ นะเพราะเรากำลังจะแก้ก็คือแก้ที่ตัวเรา ถ้าเราไม่แก้ก็แก้ไม่ได้ นะ เพราะเราไม่คิดจะแก้เราทำแบบเดิมๆไปก็แก้ไม่ได้แน่นอน คนเราเกิดมาชาตินี้เพื่อมา ไม่ให้มีกรรม แต่กรรมเกิดจากความไม่รู้ เกิดจากความประมาท ทีนี้เมื่อเรามีกรรมมันจนทุกข์จนลำบากเราเลยหาแล้วแต่ถ้ายังไม่ทุกข์ไม่สุดๆยังไม่หา ขอดันทุรังไปทางอื่นก่อน นะเอาหัวไปทางไหนก็ไปก่อน จนว่ามันไปไหนไม่ได้ หันซ้ายก็ไม่ได้ไปทางขวาก็ไม่ได้ จนนึกว่ามันมีกรรมอะไรนะ กรรมก็คือเราทำมานั่นแหละ เราจะแก้ ก็เราต้องดูว่าเราทำอะไรผิด เราแก้สิ่งที่มันผิดสิ่งที่มันเป็นกรรม สิ่งที่มันเป็นเวร นะแก้ได้ นะใครบอกว่ากรรมแก้ไม่ได้ ถ้าเราจะแก้เราต้องเปลี่ยน ในสิ่งที่เราทำแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็แก้ไม่ได้จริงๆ เพราะเราเลือกจะทำแบบเดิมๆแบบที่มันเป็นกรรมค่อยสะสมทีละเล็กทีละน้อย จนมากขึ้นก็แก้ไม่ได้ นะแก้เสียตอนที่เรายังมีสติมีชีวิต นะมีลมหายใจ จะได้ไม่พามันติดตามตัวเราไปทุกชาติทุกภพ บางคนใช้ชาตินี้ไม่หมดไปใช้อยู่ใน เมืองของนรก เมืองของจิตวิญญาณอีกนะทุกตอนเป็นคนก็ทุกข์ แล้วก็ไม่ยอมแก้ ไม่ยอมถอดถอนตายไปก็ยังทุกข์อีก อันนี้คือเขาไม่ยอมแก้ ไม่ยอมอดทน นะ ถ้าอดทนทำที่จะแก้ก็แก้ได้นะ กรรมทุกคน แก้ที่ตัวเราเองนะต้องมีศีลธรรมมีสติปัญญาพิจารณา แล้วเราก็จะแก้ค่อยๆหายไปค่อยๆหมดไป เหมือนเรากำลัง มี ที่มีมาที่เคยสร้างมานะเราก็รับมัน คนพอรับกรรมเป็นทุกข์แล้วมันจึงคิด ถ้ายังไม่ทุกข์ เขายังเขาเรียกว่ายัง ประมาทอยู่นะ ยังสบายยังสุขอยู่นี่ ไม่คิดถึงเรื่องนี้นะ แต่บางคนก็สร้างบุญไปเรื่อยนะหนีกรรม เพราะมีบุญ มาชั่งไว้นะมา ไม่ให้กรรมมา มาถึงเรา แต่การที่เราจะแก้ก็คือแก้ที่พฤติกรรมนิสัยใจคอจิตใจของเรา นั่นคือเป็นการแก้ที่ถาวร แต่การสร้างบุญก็คือเพื่อ ที่จะหนีกรรม นะอย่าให้มันเข้ามาใกล้นะ ก็เลยสร้างบุญกันใหญ่นะ คิดว่ากรรมแก้ไม่ได้แก้ได้ด้วยการพิจารณา อริยสัจสี่ นะคือการแก้กรรมพิจารณาตัวเรา ทำอะไร ใจเรา เป็นอย่างไร เมื่อดูมันได้ แก้ที่ใจแก้ที่การกระทำ นะ เราแก้ตัวเองไปเรื่อยๆจน เข้าสู่ทาง แห่ง ผู้ประพฤติปฏิบัติ มามีใจ อยู่ในศีลธรรม นั่นก็จะแก้ได้ถาวร ไม่ประมาทมีสติอยู่กับตัวของเราอยู่ตลอด นะเราก็จะแก้กรรม นะ บุญสร้างบุญก็เพื่อจะมาค้ำหนุน นะเราอยากมีมาก เราต้องมีบุญด้วยมีสติปัญญามีความรู้คู่กันไป นะบางคนมีสติปัญญาแต่ไปติดโลภมาก นะมีมากก็โลภ ก็เลย ต้องมีปัญหานะ ธุรกิจมีปัญหาชีวิตมีปัญหา นะทั้งๆที่มีแต่ยังโลภ คุณธรรมไม่ถึง กรรมก็เข้ามานะ รวยแล้วก็ยังมีกรรม นะกรรมที่ เคยสร้างไว้นะ สำหรับวันนี้นะลองพิจารณากันดูนะเป็นข้อคิด นะเป็นแนวคิดนะ เพื่อให้เราได้มีสตินะใครที่รวย มีแล้วก็อย่าลืมคุณธรรมขึ้นไปด้วยนะ จิตใจที่มีคุณธรรมสร้างบุญสร้างทาน ให้มันเสมอกัน มันจะรักษาสมบัติภายนอกสมบัติภายในเขามี นะคือศีลธรรมจิตใจ ก็จะรักษากันไว้ได้นะทั้งนอกทั้งในนะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ นะ บุญกุศลสร้างคุณธรรมสร้างนะการงานเขาสร้าง ก็จะมีความสุขนะทั้งกายภายนอกจิตภายใน นะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะได้แผ่เมตตานะกรวดน้ำแผ่เมตตา